This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับในโลกยุคปัจจุบันครับรถยนต์เองเปลี่ยนแพลตฟอร์มพลังงานจากเดิมสันดาปภายในมากลายเป็นยานยนต์ไฟฟ้าไปแล้วและเชื่อไหมครับว่าตอนนี้ก็มีเรื่องของ service ที่บอกว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับรถที่เคยเป็นสันดาปภายในแปลงมันออกมาให้กลายเป็น บี อี วี ได้ด้วยเรื่องแบบนี้มีด้วยหรือบางคนถามแล้วต้นทุนเป็นเท่าไหร่จะคุ้มค่าหรือไม่หลักคิดจะเป็นอย่างไรพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับจากทางด้านของ content creator จากช่องเพจ Welldone Guarantee คุณกฤษฎา ธีรศุภลักษณ์เวลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิทย์สวัสดีครับ
เวลถามก่อนสองเทคโนโลยีที่แพลตฟอร์มมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ
อ่ะ
อันหนึงมีเครื่องยนต์มี gearbox มีเพลาส่งกำลังอีกอันหนึงมอเตอร์แบตเตอรี่ มันข้ามกันได้ด้วยเหรอ
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าหลักการเนี่ยเรื่องของรถดัดแปลงเนี่ยมันก็คือเหมือนอารมณ์รถติดแก๊สนะครับรถเปลี่ยนพลังงานนะครับซึ่งมันก็มีหลายคนที่พยายามจะหาแนวคิดเพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้สิ่งที่มันเป็นตัวเร่งเลยก็คือเรื่องของค่าเชื้อเพลิงคนก็บอกเออเอ้ยทำไมเอารถมาเปลี่ยนพลังงานให้ถูกลงอ่ะเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นแก๊ส
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ่า อ่าฮะ
บางคนล้ำอ่ะใส่ไฮบริดลงไปแต่ไฮบริดอาจจะยากบางคนบอกว่าเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเลยได้ไหมยกเครื่องออกและเอามอเตอร์ขับเคลื่อนแทนซึ่งอันนี้มันก็ทำได้ตอนนี้ทำได้แล้วมีหลายคันที่ทำอย่างนั้น
อ่า เบลต้องถามงี้เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นแก๊สเนี่ยยังไงก็ตามยังมีเครื่องยนต์กับเกียร์อยู่
ครับ
แต่อันนี้มันเปลี่ยนทั้งยวง
อ่า
มันทำได้ด้วยเหรอครับ
ทำได้ครับแต่ทำได้คุ้มไม่คุ้มอีกเรื่องนะพี่
โห อ่าโอเคไอ้เรื่องคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
แล้วเขาทำมันยังไงครับ
ก็หลักการจริงๆนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม เอาเครื่องออกเอาเกียร์ออก
เอาเครื่องออกเอาจริงๆหลักการมันก็แค่นั้นเหมือนเหมือนเราเล่นของเล่นนะพี่นึกภาพเหมือนเลโก้นะ
อ๋อ
เราเอาส่วนที่เป็น power train ก็คือเปลี่ยนเครื่องยนต์นะฮะ
เออเออเออ
เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเวลาเขาแปลงนะครับเขาก็จะเอามอเตอร์ชนชุดเกียร์
โอ
อ่า
โอเคเอามอเตอร์ชนชุดเกียร์เข้าไปโอเค
ซึ่งถ้าแปลงง่ายจริงๆเท่าที่ผมไปถามจากหลายๆอู่นะฮะก็คือเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเป็นเกียร์พวกเกียร์ manual จะเปลี่ยนง่ายกว่าเพราะว่ารถเนี่ยถ้ายิ่งปีใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความยากตรงที่ว่าเกียร์ใหม่ๆมันจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า เป็นเกียร์ที่มันต้องใช้สัญญาณไฟฟ้าเข้าไปหลอกซึ่งถ้าถามว่าพอเปลี่ยนเนี่ยถ้าเป็นเกียร์เกียร์แบบ
อ๋อ ครับ
manual เนี่ยมันชนปุ๊บเข้าเกียร์สามได้เลย แล้วก็ล็อกเป็นเกียร์เดียวเพราะเราจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะใช้เกียร์เดียว
อ๋อ ครับ เอาเหรอเพิ่งรู้
ไม่ใช่รถไฟฟ้าคือด้วยกำลังมันเพียงพอพี่แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเราเอาเครื่องยนต์มาใช้เนี่ยที่เขาต้องมีเกียร์เพราะว่าเครื่องยนต์ตอนออกตัวเนี่ย
อ๋อ ครับ เอามันรอรอบมัน
กำกำลังมันไม่ได้พอมันเลยต้องทดรอบลงไปอีกประมาณสองเกียร์ซึ่งถ้าจริงๆแค่สามเกียร์สามเนี่ยคือถ้าเป็นต่อเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยชนเกียร์สามออกรถสบายๆเลยนะพี่
โอ้ เข้าใจละ
เขาก็เลยจะ fix เกียร์นะครับ
แล้วถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ
โอ้ถ้าเป็นเกียร์ฟ้าต้องหาสัญญาณหลอกพี่
โอเค
นี่คือความยากขึ้นก็คือหลักการนะฮะก็คือเอามอเตอร์ชนชุดเกียร์นะครับ
อืม
นอกจากนี้นะฮะเราก็จะเอาพวกถังน้ำมันอ่าท่อไอเสียออก สิ่งที่เขาจะต้องทำเลยก็คือดูว่าตัวรถเนี่ยด้วยว่ามันเป็นแพลตฟอร์ม ตัวรถมันเป็นโครงรถน้ำมัน
อืม อืมอืมอืม
การที่เราจะต้องเอาแบตเตอรี่ไปวางมันต้องให้ balance รถเหมือนเดิมครับ
นึกออก
เพราะอย่าลืมว่า
จุดศูนย์ถ่วงนะโอเค
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดพี่ balance รถไม่ปลอดภัยเลยนะครับบางคนก็จะเห็นว่า
อืมอืม
เอ้ยทำไมที่ผมไปถ่ายคลิปมาทำไมต้องแบตเตอรี่วางไว้หน้ารถ พี่จากเครื่องยนต์ใหญ่ๆ เอาออกไปเหลือมอเตอร์แค่นี้ และน้ำหนักมันเบาขึ้น
คือการถ่วงน้ำหนักหน้าหลังไม่เท่ากันละ
ใช่ครับฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องมีการอ่ะดูว่าอ่ะแบตเตอรี่ไปใส่ข้างหน้าเพื่อให้น้ำหนักมันใกล้เคียงเดิม
อ่า
แต่ถ้าคุณต้องการระยะมากกว่าที่พื้นที่มันรองรับ ก็ต้องไปดูว่าจะใส่เพิ่มตรงไหน เอาไปใส่ตรงถังน้ำมันได้ไหม ใต้เบาะได้ไหม อันนี้ขึ้นโจทย์เพราะมันเป็น customize ครับพี่ นี่คือความยากนะ มันก็ต้องดูว่าอ่ะถ้าคุณอยากได้ สองร้อย โลจริง แต่รถไม่มีที่ใส่แบต
โอเค
คุณได้แค่ร้อยโลพอไหมอ่าอันนี้ก็คือความท้าทายในการดัดแปลง เพราะว่ามันไม่ถูกออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้า
ขออนุญาตถามนะครับเวลาที่เราเห็นแบตเตอรี่เอาแบบรถปกตินะ
ครับ
แบตเตอรี่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆอ่ะ
อ่าอ่า
แต่ว่าไอ้รถสันดาปภายในมันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่มีช่องว่างตรงนั้นมันใส่เข้าไปยังไงครับ
ครับ ส่วนใหญ่ถ้าตามอู่เนี่ยถ้าเป็นยุคแรกๆ ตอนนี้มันมีหลายประมาณผมเรียกว่าประมาณ gen สามแล้วกัน
อ่า
gen แรกเลยเขาก็จะไปซื้อแบตเตอรี่ที่เป็นเซลล์
อืมอืม
เป็นเซลล์ก้อนสี่เหลี่ยมๆนะฮะอ่าแล้วก็เอามาเป็นเซลล์มาแล้วก็มาแพ็คเป็นเป็นโมดูลเป็นโมดูลโดยใช้กล่องโลหะ
อ่าอ่าเป็นเซลล์มา โมดูลก่อน
อ่าอาจจะเป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นกล่องเหล็กที่เขาสั่งขึ้นมา เพื่อที่จะให้มันแพ็คแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แพ็คย่อย
โอเคแพ็คย่อยอ่า
แล้วก็ไปวางอ่าเป็นแพ็คย่อยเพื่อไปวางตามจุดต่างๆ ให้มันเข้ากับตัวรูปตัวรถตามที่ว่างรถอย่างที่พี่บอก
ที่ว่าง โอเคทีนี้ถามแต่ว่าแล้วประเภทของรถเมื่อสักครู่นึกถึงว่าปรับเปลี่ยนนะใส่เข้าไปในรถเก๋ง เอส ยู วี รถกระบะหรือแม้กระทั่งรถที่ใช้งานเช่น ฟอร์คลิฟต์ก็ได้
ครับครับ
มัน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 มีการดัดแปลงอะไรบ้างครับตอนนี้
หลักๆเลยเนี่ยถ้ามีกลุ่มผมแบ่งออกเป็นกลุ่มที่เอากลุ่มลูกค้าแล้วกัน ใครคือลูกค้าที่มาดัดแปลง
โอเค
ถ้าผมแบ่งออกเป็นแบ่งเป็นสองประเภทนะครับณวันนี้นะเพราะว่าวันนี้ประกันยังไม่รับรองสินเชื่อก็ยังไม่เพราะยังผ่อนไม่ได้
อ๋อ
คุณต้องจ่ายเงินก้อนเพื่อจะดัดแปลง
ด้วยตัวคุณเองแล้วนะโอเค
ด้วยตัวคุณเองฉะนั้นคนที่จะต้องแปลงเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มที่ผมสำรวจมาอันแรกเลยก็คือกลุ่มที่รถเก่าคลาสสิกกลุ่มคนมีตังค์
โอเค
พวกนี้อะไหล่หาไม่ได้
อืม
จอดให้หาอะไรไม่ได้โอ้โหรถเก็บมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์
ก็เปลี่ยน power train มันไปเลย
เปลี่ยน power train เลยครับในเมื่ออะไรมันหาไม่ได้อะไรมันแพงดีนักบางทีมาใส่ฟิตเครื่องเครื่องรวมแล้ว
โอ้โห
overhaul เป็นไฟฟ้า
โอเค
มันเหมือนธุรกิจที่
ข้างนอกก็มองไม่เห็นด้วย
ใช่มันเหมือนธุรกิจที่อังกฤษครับที่เบคแฮมทำอ่ามันจะมีธุรกิจที่อังกฤษที่เขาบอกว่าในอังกฤษมันจะมีเก็บภาษีคาร์บอนถ้าคุณเอารถน้ำมันอ่ะเก็บโรลส์รอยรุ่นเก่าๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาถึงเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเลยพี่เอาโรลส์รอยกลับมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าตกแต่งใหม่หน้าจงหน้าจอบอกแบตเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ขับเข้าเมืองได้เพราะเป็นไฟฟ้าแล้วไม่โดนภาษีเรื่องของคาร์บอน
อืมอืม อ๋อ อ๋อเหรอครับโอ้
อ่าที่จีนเกือบเป็นบริษัทเลยนะที่อังกฤษนะครับที่อังกฤษทีนี้พอไทยเนี่ยก็จะอารมณ์เดียวกันก็ต้องมาเก็บพวกนี้งานจะต้องเนี้ยบ
ครับ อ่า
อ่าต้องวางเนี้ยบเก็บให้มันดูรายละเอียดคือหน้าจอเหมือนเดิมแต่ข้างในมันจะมีฟังก์ชันบอกแบตเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่
นึกออกละโอเค
ซึ่งอันเนี้ย คือคนที่มีตังค์อันนี้คือกลุ่มแรกกลุ่มแรกกลุ่มแรกกลุ่มที่สองนะครับคือกลุ่มที่เห็นตังค์ก็คือกลุ่มที่เป็นเชิงพาณิชย์
อ่ะอันนั้นกลุ่มหนึ่งนะโอเค อืม
ซึ่งพวกนี้อย่างที่บอกจะคล้ายๆพวกโฟล์คลิฟต์รถเครนนะครับพี่อย่าลืมว่า
รถใช้งานอุตสาหกรรมละ
รถใช้งานอุตสาหกรรมพวกนี้อย่างผมเคยไปเจอรถแมคโครรถแมคโครเนี่ยเขาแบบใช้เนี่ยพี่รู้ไหมแมคโครเนี่ยใช้น้ำมันผลาญเท่าไหร่
อืม เท่าไหร่
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ สิบถึงสิบสอง ลิตรบางอันสิบแปดลิตรต่อชั่วโมง
ชั่วโมงละ
ต่อชั่วโมง
พวกรถขุดตัดเจาะเนี่ยนะ
ใช่ครับอ่าซึ่งพวกนี้แหละเขากลายเป็นว่าเขาก็มองว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เครื่องพังแล้วพี่อย่าลืมว่ารถที่ซื้อมาต่อให้เป็นซากมันก็เป็นทรัพย์สินของบริษัทยกเครื่องใหม่แทนที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าไปเลย
โอ้แทนที่จะเอา engine ไม่เอาแล้ว
ใช่ อ่ะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าผมมาไปเก็บนะฮะจากชั่วโมงหนึ่งสิบ สิบสองลิตรเหลือแค่ชั่วโมงหลักสิบบาท พระเจ้า
โอ
สิบ้บาทต่อชั่วโมงจากน้ำมันที่ผลาญไปหลายสิบบาทบางทีเป็นร้อย
อ๋อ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  ครับ
เนี่ยพอทำลงมาแล้วเห็นเงินทำแล้วปีหนึ่งปีครึ่งคืนทุนแล้ว
ครับ
ผมเห็นไอ้นี่อย่างพวกรถเครนเนี่ยเห็นชัดเลยแบบรถเครนเนี่ยตักตักดินนะไอ้เจ้านี้คือเป็นเป็นเป็นเครนแบบ
อืมอืมอืม
fix
อืมอืมอืม
ไม่ต้องมีแบตเตอรี่โอ้ยิ่งถูกลงมาใหญ่อีกพี่เปลี่ยนเอาแค่มอเตอร์ไปหมุนไอ้ชุดไฮดรอลิกแทนแทนที่จะเป็นเครื่องยนต์
แล้วก็เสียบเสียบเสียบปลั๊กเอา
แล้วก็เดินสายเสียบปลั๊กเอา
อ๋อเพราะมันอยู่กับที่
ใช่ว่ามันอยู่กับที่แล้วก็ดึงตักทรายออกจากเรือครับ
เอาก็เสียบปลั๊กได้
โอ้โหพี่
โห
แล้วความเท่านั้นไม่พอพี่โรงงานเขาอย่างเจ๋ง มี ecosystem รองรับมีบ่อไบโอแก๊สเอาแก๊สมาปั่นไฟ generator ติดโซล่าเซลล์
อันนี้คือทั้งระบบนิเวศแล้วล่ะ
มีระบบนิเวศครับพอเขาทำแล้วเขาก็เลยมองว่าพอเปลี่ยนเนี่ยกลายเป็นว่ามันเหมือนต่อท่อพี่แทนที่จะต้องจ่ายเงินค่าน้ำมันทุกเดือนค่าซ่อมบำรุงอีก
อ๋อ อืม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 
ใช้ไฟฟ้าไฟฟ้าใช้ผลิตเองได้
โอ้โหเข้าใจแล้วนี่เป็นระบบนิเวศทีนี้ถามอย่างนี้ครับคุ้มไม่คุ้มมันขึ้นอยู่กับตัว cost
ถูกครับ
ต้นทุนของมันเช่นบางคนมอเตอร์มันเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดไอ้เสียบปลั๊กก็อย่างหนึ่งแต่ไอ้ถ้าเกิดว่าเป็นต้องเป็นแบตเตอรี่
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งสมมุติที่ต่างนะ เก้าสิบกิโลวัตต์
อ่า
ห้าสิบร้อยอะไรเงี้ย
ครับ
มันมัน cost มันเป็นยังไงครับไม่เอามาจากไหนดีกว่า
อ่าโอเคครับเวลาเรารับโจทย์ของลูกค้ามาเวลาอู่เขาจะรับโจทย์ว่าเฮ้ยอยากแปลงเขาจะถามก่อนเลยพี่ต้องการวิ่งได้กี่โลความเร็วเท่าไหร่
อ่า อ่าอ่าถามสเปคก่อนการใช้งาน
อ่าเพื่อเขาจะได้ไป อ่าถามสเปคก่อนอ่าว่ายังไงแล้วเขาก็จะต้องไปเมินว่าตัวรถทำได้ไหมอ่าถ้าทำได้อ่าเขาก็จะมาตีราคาซึ่งอย่างตอนนี้หลักๆเนี่ยเขาจะทำเป็นแพ็กเกจอย่างที่บอกยุคแรกเนี่ยเขาจะแบตเตอรี่มาแพ็คยุคหลังๆเนี่ยอ่าต้องบอกว่าไอตอนแปลงเนี่ยมันจะมีเรื่องของกฎหมายด้วยนะพี่
อ๋อ
เพราะว่าคุณแปลงเสร็จคุณต้องไปจดเปลี่ยนพลังงานเหมือนติดแก๊สอ่ะอ่าซึ่งไฟฟ้าก็ต้องทำเหมือนกันดังนั้นก่อนจะไปจดได้คุณจะต้องไปทดสอบนะทางกลมีวิศวกรเซ็นรับรองถ้าคุณเอาแบตเตอรี่แพ็คอะแพ็คแบบเหมือนเดิมอ่ะอันนั้นน่ะคือตอนแรกยุคแรกเขายังยอมให้ผ่านอยู่แต่หลังๆพอมันมีมาตรฐานเรื่องของ ยู เอ็น อาร์ หนึ่งร้อย ขึ้นมาขนส่งเขาเอาจริงนะเพราะว่าคุณไปใช้กับรถเหมือนติดแก๊สไม่ได้มาตรฐานนะพี่เหมือนอ่าติดวันนี้แบตเตอรี่อ่ะเหมือนกันตอนหลังๆเนี่ยค่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่าแปลงก็จะแพงขึ้นเพราะว่าเขาไปเอาแบตเตอรี่ที่มาจากโรงงานจากซากรถ
อ๋อโอเคโอเค อืม
อี วี ที่ออกมาจากโรงงานเลย
โอ้โอเค
คือยกมาทั้งยวงเลยอย่างปัจจุบันราคานะครับถ้าวิ่งได้สักประมาณร้อยโลหนึ่งร้อยห้าสิบโลเนี่ยนะครับค่าแปลงนะครับแปลงเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น
โอเค
บาท หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทวิ่งได้แค่ร้อยโลเนี่ยขับไปกินกาแฟรถคลาสสิกคันเล็กๆขับไปเจอเพื่อนอันนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะพี่นี่แค่ขับไปหล่อๆ
อ่า ครับ อืมอืมขับไปหล่อๆ
เอารถคือมาอ่ามา warm เจอเพื่อนบ้างแต่ถ้าจะเอาใช้งานจริงๆนะอย่างปัจจุบันเนี่ยเขาไปเอาซากรถเนต้าวี
อ่าอ่า อืมอืมอืม
เพราะเนต้าวีคนใช้เยอะอ่าแบตเตอรี่มาทั้งแพ็คบางทีชนกันแล้วแบตเตอรี่ยังดี
อืม อืม
ยกมาทั้งยวงครับปัจจุบันค่าดัดแปลงอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ถ้าจะเอาแบบใช้งานเหมือนรถเลย
สี่แสนกว่าเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ายกมันมาทั้งยวงเลย
มันยกมาทั้งไส้เลยครับเอาแบตเอามอเตอร์
เอาตัวถังออก
เอาแบตเอามอเตอร์เอาระบบมาใส่เพราะพวกนี้คือระบบมัน proof มาแล้วว่า
อ่า
มันเป็นรถที่ผ่านมาตรฐานมาแล้ว
อืมในแง่ของการทำในแง่การแปลงมัน
ครับพี่ อืม ครับ
ซับซ้อนขนาดไหนต้องใช้ engineer ระดับ qualify ระดับไหน
ผมว่าหลังๆเนี่ยยุคแรกอ่ะอาจต้องใช้ engineer ในการออกแบบอ่ะพวกโครงพวกความแข็งแรงแต่พอยุคหลังๆเนี่ยการที่ยกเข้ามาทั้งเซตเนี่ยผมว่ามันง่ายแล้วเพราะว่าไม่ต้องมาจูนเพราะว่าอุปกรณ์เรายกทั้งยวงเข้ามา
อ่าฮะ ออกง่ายขึ้น คือคือคือมันไม่ใช่ความซับซ้อนเพราะบางคนมองว่าการเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากจากสันดาปภายในไปเป็น บี อี วี มันคือโลกคนละใบ
อ่าอ่า
จากคาร์ลเบนซ์เปลี่ยนมาเป็นไมเคิลฟาราเดย์มันโลกคนละใบ
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
แต่มันยังไม่ได้ยากขนาดนั้น
เพียงแค่ความยากคือแค่จะเอาร่างร่างเก่ามาใส่ไส้ในใหม่เปลี่ยนร่างจะทำยังไงให้มัน
อืม
match กันอันนี้คือความยาก
อืมอืม อ่าฮะประเด็นอื่นกันบ้างครับสมมุติเป็นรถที่เอาไปขับหล่อ
อ่า
หรือว่ารถใช้งานจริงลงถนน เรื่องประกันต้องมี
ใช่ครับ
มาตรฐานอุตสาหกรรมต้องมาตอนนี้รองรับมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงประกันประกันยังยอมให้เฉพาะบางอู่เท่านั้น
เอาบางอู่เท่านั้น
ต้องเป็นอู่ที่ผ่านมาตรฐานประกัน
โอเค
อ้าวเอาคุณพี่จะรู้ได้ไงว่าทำไม
แสดงแสดงอุตสาหกรรมประกันภัยเองเขามีไม้บรรทัดวัดอยู่
ใช่ครับ
โอเค
เขาก็ต้องมองว่าอ้าวอู่นี้ถูกรับรองโดยใครอ่ามีคุณใช้เครื่องไม้เครื่องมือคุณทำไม่ใช่อู่ติดถังก็เหมือนอู่ติดแก๊สอะพี่ก็ต้องผ่านตรวจตรอเหมือนกัน
อ๋อ โอเค
ไม่ต่างกัน
ครับทีนี้ท้ายที่สุดเลยนะครับหลักคิดสมมติว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นรถโบราณก็ดี
ครับ
หรือแม้รถธรรมดาก็ดี
ครับ
รถอุตสาหกรรมก็ดีหลักคิดอะไรที่คนจะให้เขาไว้ในการที่เขาจะพิจารณาว่าตกลงใช้ ไอ ซี อี ต่อไปหรือว่าใช้เป็น บี อี วี
อ่ะโอเคนะครับถ้าวันนี้คุณจะซื้อระหว่างจะซื้อรถใหม่ไปเลยหรือจะเอารถดัดแปลงนี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะฮะถ้าผมจะบอกนะครับถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยรถคุณเนี่ยถ้าคุณจะซื้อใช้ตามบ้านแล้วคุณไม่ได้เห็นตัวเงินนะฮะผมมองว่าถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะ ซื้อรถใหม่เถอะ เพราะว่าเวลาดัดแปลงเนี่ยคุณต้องมาดูแลการที่คุณจะเอาไปซ่อม
อ่ะ
maintenance คุณไม่ได้สามารถเข้าไปซ่อมตามศูนย์ได้คุณต้องเข้าไปที่อู่อู่นั้นที่เขาทำเพราะเป็นการรับประกันจากอู่นั้นเอง
อ๋อโอเคครับ อืมอืมอืมเป็นระบบปิดแล้วล่ะระบบปิดละอ่า
ฉะนั้นถ้าเป็นคนทั่วไปอ่าเป็นระบบนั้นอ่าถ้าอย่างนั้นอ่ะผมมองว่าคุณถ้าเป็นคนทั่วไปคุณซื้อรถใหม่เถอะไม่ต้องมาจดจิกไม่ต้องมาปวดหัวยิ่งถ้าคุณไม่มีความรู้นะ
โอเค โอเค
เอาอย่างนั้นดีกว่าสบายใจแต่ถ้าคุณเป็นบริษัทเป็นองค์กรหรือคุณมีความรักจริงๆแบบพวกกลุ่มรถคลาสสิกอย่างนั้นอ่ะอันนั้นน่าจะเหมาะ
อืม โอเค
เพราะว่าทำออกมาแล้วเห็นเงิน ทำออกมาแล้วคุณใช้ในระบบนิเวศของคุณผมมองว่า
อืมอืมอืม
อันเนี้ยมันตอบโจทย์มากกว่า
โอ้โหนี่ชัดเจนมากนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราฟังเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเรื่องเทคโนโลยีมันต้องอาศัยคนที่มันเป็น
อืม
expert นี่แหละมาอธิบายเราฟังว่าตกลงแล้วเปลี่ยนซับซ้อนขนาดไหนและสำคัญมากรถไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งไปนะครับ
ครับ
เราอยู่กับมันเนี่ยสมมติ life cycle เจ็ด ปี
อืม
ใช้เป็นอุตสาหกรรมต้องใช้มาเป็นแสนโล
อืม
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นหลักคิดสำคัญมาก
ครับ
อย่างวันนี้ขอบคุณเวลมากที่มาเปิดโลกทัศน์ให้กับเราขอบคุณมากครับ
โอ้ครับขอบคุณชีวิตครับ
ถ้าเกิดว่าท่านมีความสนใจนะครับเรื่องราวทางเศรษฐกิจอันนี้แบบไว้นิดหนึ่งเทคโนโลยีแบบนี้ท่านสามารถที่ติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud